สวัสดีทุกท่านนะครับ Hello Hello เฮ้ยวัยรุ่น ชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 เอ้ยไออ้นเพื่อนรัก ผมจะบวชวันที่24 25พรุ่งนี้แล้วนะ คุณต้องมาให้ผมนะ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับทั้ง44คนครับผม FC ด้วยคนค่ะขอบคุณมากครับพ่อกำลังทำหมูสะเต๊ะกันอยู่โอเค อ้นเพื่อนรักต้องมานะ ใครที่ไม่ได้การ์ดนะครับที่ผมแจกการ์ดที่ไม่ได้การ์ดวันงานบวชผมนะ อยากมาเลย ผมกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยครับผมกราบเรียนเชิญเลยมาร่วมบุญด้วยกัน พรุ่งนี้ปลงผม 11 โมงครับที่ <coughs> บ้านอยู่ในตลาดรังสิตครับผมหลังเทศบาล รังสิตครับผม ซอยเดียวเทศบาลรังสิตเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> โอนมาด้วยนะ ถ้ามาครับ พอมาบทบอยอ่านแล้วล่ะ บอกเดี๋ยวเจอกัน <coughs> มาเลยเพื่อนร่วมบุญกัน หนุกหนาน เดี๋ยวพี่ปิ่นเขาไม่แห่พี่ปิ่นเขาไม่แห่ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้เราถ่ายรายการอยู่ที่ Workpoint นะฮะ ยังไม่ได้อัดนะครับก็เลยเดี๋ยวมาไลฟ์สดคุยกันก่อนเพราะเดี๋ยว จะพรุ่งนี้จะบวชแล้ว ครับก็คงจะไม่ได้ แบบเล่นโซเชียลจริงจังอะไรมากนะครับผม สวัสดีคุณขนมเค้ก ถาวรพัฒนาสกุลด้วยนะครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับ ขอบคุณยังอยากไปร่วมบุญด้วยจังเลยมาเลยครับใครอยากมาเลยหนูดีใจยินดีมากๆเลยอยากให้มาทุกๆคนอยากให้ทุกคนมาร่วมบุญกันเพราะว่า มันคืองานบุญครับผมมันคืองานบุญเนาะ FC ค่ะขอบคุณครับคุณขนมเค้ก ก็คืออยากให้มาร่วมบุญกันครับเพราะว่ามันเป็นงานบวชนะฮะมันเป็นงานบวชแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมว่ามันเป็นบุญใหญ่อะอยากให้ทุกท่านมาร่วมบุญกัน บางท่านผมอาจจะไม่ได้เชิญอาจจะไม่ได้แล้วก็กลับขอโทษไปนะตรงนี้ด้วยนะครับผมแต่จริงๆอยากให้มาทุกคนแหละครับ มาร่วมบวชกันก็ได้หรือว่ามากินเลี้ยงก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกตรงไหน นะฮะก็อยากให้มากัน นะครับผมวันอาทิตย์มีที่วัดไหน งานวันอาทิตย์ที่วัดไหน งานศุกร์เสาร์ครับงานพรุ่งนี้กับวันเสาร์ครับวันเสาร์ผมบวชตอนเช้าที่วัดแสงสารคลอง2ครับ ครับผม แต่ว่าวันพรุ่งนี้กินเลี้ยงครับพรุ่งนี้โกนหัวแล้วกินเลี้ยงก่อน พรุ่งนี้โกนหัวแล้วก็กินเลี้ยงแล้วก็ วันที่25เช้าบวช7 โมงครับผม กลับเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ ชอบพี่แนนมากๆขอบคุณมากครับสวัสดี ตลก ไม่ใช่ตลกสิเขาเป็นทั้งตลกเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้ง ผิดพลาดครับโอ้ก็เป็นหลายอย่างพี่ชายผมเนี่ยพี่ปิ้นครับพี่ชายผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ สวัสดีน้องเอล สวัสดีคุณครีมด้วยนะครับผมคุณครีมวรีรัตน์นะครับผมกับเพลงซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้นะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีพี่ชายพี่ปิ้นอยู่ไหนเนี่ยทำงานนะพี่ สวัสดีน้องสาวพี่ด้วยนะครับไม่เจอกันนานเลยนะไม่มาถ่ายรูปให้พี่เลยนะ ไม่มาถ่ายรูปพี่นะโย่งนะพวงเลยนะพังนี้ตั้งแต่มีแฟนเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยเอาใหญ่แล้วเราอะ สวัสดีคุณก๊อฟด้วยนะฮะลูกก๊อฟชวนชมนะครับผม อนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ ยังไงก็ฝากมา ร่วมบุญกันนะฮะอยากให้ทุกท่านมาร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจสวัสดีพี่กุ้งครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการผิดพลาดเพื่อนพ้องน้องพี่ผมอาจจะไม่ได้โทรไปบอกหรือผมอาจจะไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะผมอยากบอกทุกคนนะแต่บางทีมันทำงานด้วยแล้วมันหลายอย่างแล้วผมก็ไม่มีเวลาบางทีนึกไม่ออกบ้างอะไรบ้างพี่แต่ถ้าใครดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับและรู้งานบวชผมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้โกนหัว พรุ่งนี้โกนหัวนะครับตอน 11 โมงเย็นกินเลี้ยงที่โรงเรียนประชาธิปัตย์ นะฮะ เช้าบวชวัดแสงสรรคลอง2ธัญญะนะครับ 7 โมงเช้าครับแห่จะออกจากบ้าน อนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญด้วยสาธุครับผม ใครที่ไม่ได้มาผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมอนุโมทนาบุญ ที่ผมบวชให้ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่เป็น FC และเป็นแฟนคลับติดตามผมมาตลอด ขอบคุณจริงๆฮะ ยังต้องปลงผมอีกเหลือปลงครับนี่ฮะอันนี้โกนมาแล้วนิดนึงครับเพราะว่าโกนให้อุปชาอุ่นใจว่ายังไงก็บวชแน่ฮะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณพนัสขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญด้วยนะเสียนายขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ บางทีผมอาจจะไม่ได้บอกใครหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยต้องกราบขอโทษด้วยนะฮะสวัสดีครับพรุ่งนี้ ผมไปครับ ขอบคุณครับมาเลยครับผม มานะฮะพรุ่งนี้มาร่วมบุญกันก็อย่างที่บอกครับผม รบกวนขอเลขบัญชีได้ไหมคะอยากร่วมทำบุญอ๋อ ได้ครับได้ครับ พี่อุ๋ย ได้เลยพี่อุ๋ยเดี๋ยวผมทักไปให้เดี๋ยวผมทักแชทไปหานะพี่ ว่างก็อยากให้มานะพี่มาร่วมบุญกันเนาะ พรุ่งนี้หนูไปแน่นอนขอบคุณมากครับสวัสดีพี่นายติดตามตลอดเลยขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็จริงๆวันนี้ที่มาไลฟ์สดไม่มีอะไรมาก นะครับขอบจริงๆที่มาไลฟ์สดก็คืออยากมาบอกเรื่องงานบวชนี่แหละเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว พอดีรอถ่ายรายการเห็นว่างๆก็เดี๋ยวไลฟ์สดคุยกันก่อนดีกว่านะครับ ก็คือเดี๋ยวจะ อย่าตามกำหนดการนะฮะ น้องจะไปถูกไหมถูกดิ search มาเลยเขียนว่าตลาดโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์ สายแดนสายเด้าเตรียมตัวเมื่อยได้ ผมบอกให้เลยนะแต่วงที่มาเล่นให้ผมนี่คือเฟี้ยวนะครับ วงไข่ปิ้นนะครับผมบอกให้เลยว่าไม่เต้นให้ถีบหน้าเลยผมบอกแค่นี้เอาจริง คือเตรียมตัวเมื่อยอ่ะ พรุ่งนี้ไข่ปิ้นเข้ามา จัดเราให้เราชุดใหญ่เลยตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ผมบอกอุชาไปแล้วอุชาบอกให้เข้าบท8 โมงผมบอก8 โมงครึ่งแล้วกัน เลทๆกันหน่อยเผื่อ9 โมงด้วย คุณบุญยฤทธิ์ ก๊อตเด็กคอนหวันโอเคครับผม สวัสดีครับน้องนายคุณปราณีสวัสดีครับผม สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาชมนะฮะ อนุโมทนาบุญด้วยขออนุโมทนาบุญนะครับรู้แจ้งเห็นธรรมสาธุขอบคุณครับ นายวัดอยู่แถวบ้านคุณแม่ลุงโสใช่ไหม ผมไม่รู้บ้านแม่ลุงโสอยู่ตรงไหน แต่ผมรู้แค่ว่าวัดผมอยู่ว่าคลองสองธัญญะ วัดแสงสรรครับ วัดแสงสรรคลองสอง อนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณจ้าดีใจที่ยังจำกันได้จำได้ครับพี่จำพี่ได้เสมอ คงไปร่วมงานไม่ได้นะคะไม่เป็นไรครับพี่ อนุโมทนาบุญด้วยน้อง ดีนะที่เขาไม่ได้บอกงานก็ผมอย่างที่ผมบอกครับ บางทีผมโทรบอกบ้างไม่โทรบอกบ้างก็อย่าน้อยใจกันอะไรกัน นะครับบางงานผมบอกไปตรงๆก็ไม่มากัน เนี่ยผมลงแบบผ่านๆดูมั่งนี้เผื่อจะมีใครมาไง เวลาผมบอกกันก็ไม่มาใช่ไหม แล้วอย่ามาน้อยใจในไลฟ์สดผม เวลาผมบอกก็ไม่มากันแต่พอเวลาผมบอกเวลาผมไม่บอกก็มาน้อยใจ พอผมไปบอกจริงๆ ก็ไม่มา นี่ไงผมถึงบอกตรงนี้ไงว่าบางทีบางท่านผมอาจจะลืมหรือ ผมทำงานด้วยผมก็ไม่ได้แบบนอนอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างพี่บอกบ้างไม่บอกบ้างก็อย่าน้อยใจกันก็มาร่วมบุญกันแค่นั้นเองใช่ไหม ยังไม่ได้โกนคิ้ว <laughs> มึงนี่มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ เดี๋ยวให้อ่านร้องไออ่านร้องนะไออ่านไอโอนมาสองคนมาร้องเพลงให้กูด้วยนะ โอเคเพื่อนรัก ไอเดือนมาวันไหนเนี่ย ไอกวาดไส้ เขามากันวันนี้แล้วนะ วัดแสงสรรคลองสองถูกต้องครับ บวชกี่วันครับบวช10จริงๆนะโดยประมาณผมกะไว้ประมาณ15แต่ว่า มัน15วันสึกก็ตีว่า14แล้วกัน14วัน15วันประมาณนี้ครับผม นะฮะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับบวชวันไหน พรุ่งนี้ผม กินเลี้ยงครับโกนหัวกินเลี้ยงแล้วก็บวช15ครับพี่ชาย นะครับคุณพี่จ่าตั้ม จ่าตั้มครับกลับเรียนเชิญด้วยนะครับจ่าตั้ม ว่างก็มาร่วมบุญกันเนาะ คุณชนทิชาสวัสดีน้องรัก ลิเกไม่มีงานไม่ได้เจอกันเลยนะคุณชัยนัทนะครับ FC พี่นายขอบคุณมากครับอยากไปอยากไป ใกล้ที่หนูอยู่เลย นั่นแหละครับมาก็ไปร่วมบุญกัน บวชนานไหมคะ14-15 วันครับ เจอกันครับพี่ชายโอเคน้องรักเจอกัน ไอ้โอนเพื่อนรักเองต้องมาด้วยเด้อ บวชแล้วขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขเจริญ นะน้องนายขอบคุณมากครับ ค่ะพี่นาย ธนบัตร เชิญด้วยนะฮะเชิญทุกท่านเลยมาร่วมเอาหน้าเข้าโบสถ์กัน เราจะได้บุญไปด้วยกันนะครับผมว่าการที่เราได้รู้จักกันถึงเราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันแต่การที่เราได้รู้จักกันผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ ผมว่ามันน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ ทำบุญร่วมกันมานะครับ นะฮะ ก็กลับเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม พรุ่งนี้ผมจะกลับลาอุสมบทแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมจะเป็นนาคโกนหัว 11 โมงที่ หลังเทศบาลรังสิตนะครับในบ้านนะฮะแล้วก็วันที่25เช้าผมบวชนะครับ25เช้าผมบวชที่วัดแสงสรรคลองสอง นะครับ อนุโมทนาบุญด้วยฟิวเจอร์แบงค์ขอบคุณมากครับว่างก็มาเที่ยวมาบวชกันนะหนูนะ เมื่อไหร่มาเล่นลิเกแถวภาคใต้อีกครับโอ้โหยังไม่มีเลยฮะช่วงนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เพชรว่างก็มาอยู่กรุงเทพเปล่าอยู่กรุงเทพเข้ามาที่นี่เลยนะ ร่วมบุญกันลูกหลาน นะครับก็ จริงๆบางคนบอกเฮ้ยทำไมบวชกระทันหันหรือเปล่าไม่กระทันหันนะฮะผมก็เตรียมงานไว้นานพอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่า ก็วิ่งแจกการ์ดอยู่ครับตัวเองก็วิ่งแจกการ์ดด้วยแล้วบางทีก็นึกอยู่ว่าบางทีมันไกลแล้วเราไปไม่ได้ไปไม่ถึง แล้วจะทำยังไงดีจะใช้วิธีการโทรบางทีมันก็มีลืมมั่งอะไรมั่งก็กราบขอโทษมาณตรงนี้ด้วยนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ไปเชิญด้วยตัวเอง อาจจะไม่ได้โทรบอกด้วยตัวเองรู้จักคนอื่น อย่าถือโทษโกรธกันเนาะก็คืออโหสิกรรมแล้วก็มาร่วมบุญกันดีกว่านะครับ ไม่ได้ไปดูนายแสดงลิเกสิคะ ตอนนี้ก็ไม่มีงานลิเกอยู่แล้วพี่ตอนนี้ไม่มีงานลิเกก็ตั้งใจให้จะบวชช่วงนี้พี่เพราะมันไม่มีงานลิเกด้วยไง สาธุครับพี่นายน้องพี่น้ำหัวทองโอเคครับขอบคุณครับ FC พี่นายอนุโมทนาบุญด้วยครับว่างจะไปขอบคุณมากครับ เอ้ยเอ็มทองหล่อว่างมานะน้องเอ๋ยพี่บวช อยากไปแต่ติดงานนะติดต้องขอโทษด้วยไม่เป็นไรครับ คุณ รัตนากรใช่ไหมฮะ อนุโมทนาบุญด้วยจ้าขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณพี่จินตนา บางคนไหนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ต้องตกใจนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <coughs> เจนนุ่น อ๋อมแอมแอม หนูพี่จะบวชนะลูก พี่ไม่ได้โทรบอกเลย นะลูกนะมาร่วมบุญกันนะพี่กินเลี้ยง พี่กินเลี้ยงวันที่24คือพรุ่งนี้พี่กินเลี้ยงที่ตลาดหลังตลาดรังสิตลูก แล้วไม่มากินเลี้ยงไม่ต้องกลัวเปียกนะครับเพราะผมกินในโดม แต่ว่าวันที่25อ้าวบวชวันไหนพี่ อาร์มบอก28บ้าไม่ใช่ บวช25 25พี่บวช25เนี่ย25ที่จะถึงเนี้ย ได้เลยครับพี่อุ๋ยมาได้เลยพี่ไม่มีลูกมาก่อใช้พี่เหลืองผมได้เลยสบายมาก ไปร่วมงาน ได้ไหมได้ใช่ไหมพี่นายอยากไปร่วมแสดงความยินดีได้เลยครับมาเลยครับ ผมบวชวันที่25นะฮะ อ๋อเอ็มบวชวันที่27โอเคอนุโมทนาบุญด้วยนะน้องรัก ขอบคุณทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากบอกต่อๆนะครับถ้าเกิดใครจะมาร่วมบุญกันนะฮะก็คือวันที่25เช้านะครับ ผมเข้าโบสถ์ <coughs> วันที่25นะครับวัดแสงสรรคลอง2ธัญบุรีนะฮะ ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับผม สาธุอนุโมทนาบุญ พรุ่งนี้ เจอกันโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันครับ นะครับผมไปด้วย ย้ายมาอยู่กทมแล้วมาเลยครับ พี่เด็ดสวัสดีพี่มานะพี่ผมบวชผมไม่ได้โทรบอกใครเลยพี่ <coughs> ยังไม่ได้โทรบอกใครเลย ยังไงฝากบอกต่อๆนะพี่เด็ดนะพี่เด็ดว่างมานะพี่นะ ผมเนี่ยผมจัดงานอยู่พี่โทรหาพี่เก่งใครก็ได้ มาหมด คิดถึงเหมือนกันครับ ไปค่ะโอเคครับมาร่วมบุญกันเยอะๆนะครับก็อยากให้ทุกคนมาได้บุญด้วยกันเนาะไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆไอ้เรื่องการ์ดเรื่องซองเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยมางานนายต้องมาใส่ซองให้มันหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสไงเพราะว่า อยากให้มาร่วมบุญกันมากกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดซองมันไม่ทะลุเป้าเดี๋ยวก็ปีหน้าก็บวชใหม่ไม่มีปัญหา แต่ตีมุกตลกสอดแทรกไว้อีก คิดถึงอยู่ไหนอยู่ไหนก็ได้โตแล้วคนอย่างผมอะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุขอบคุณมากครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ FC จากเชียงรายขอบคุณมากครับพี่คุณดนัยนกทองนะครับ สาธุสาธุค่ะน้องนายขอบคุณครับ ขอไปร่วมงานได้ไหมคะเชิญครับกลับเรียนเชิญเลยครับเชิญทุกท่านเลยนะฮะ เชิญทุกท่านทั้งที่ผมบอกและผมไม่ได้บอกผมบอกเลยว่าผมเชิญทุกท่านเชิญทุกคนอยากให้ทุกคนมาร่วมงานครับ บางทีมันอาจจะบอกไม่ทั่วถึงหรือไปบอกไม่ได้หรือไม่ได้ไปบอกด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าถือโทษโกรธกันอยากให้มาร่วมบุญมากกว่านะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ผมบอกไปนะครับสวัสดีครูรักครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะครับขอบคุณมากครับ แล้วผู้ใหญ่จะโกนหัวพี่ยังไง บวชผมครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้วิธีการโกนนะผมใช้แหนบถอนเอานะฮะแหนบถอนทีละเส้นทีละเส้นผมให้เส้นละคนนะครับ เส้นละคนหรือคนละเส้นพอนะครับผม เพราะถ้าเกิดใช้โกนนี่อาจจะไม่ถึงคนข้างหลังนะครับผมจะใช้วิธีการเอาแหนบถอนคนละสองเส้นก็ได้ แอมนี่นะ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ ไม่มีอะไรฮะอยากให้มาร่วมบุญกันนะครับอยากให้มาร่วมบุญกันสวัสดีปิ๊ก ปิ๊กจ๋าพี่จะบวชนะลูก ว่างเข้ามางานบวชพี่นะพี่บวชวันที่10 25 25นี้ <coughs> 24มากินเลี้ยงได้ลูก24กินเลี้ยงที่ โรงเรียนประชาธิปัตย์ รังสิต จากอินบุรีจ้าขอบคุณมากครับว่างมาร่วมงานบุญงานบวชกันเนาะ ไม่ได้ไปนะไม่เป็นไรกิฟขอบคุณมาก เอาบุญไปถึงหลานด้วย ปิ๊กมานะปิ๊กนะปิ๊กนี่เที่ยวบ่อยมากนะพักนี้หนูถ่ายรูป โฉบเฉี่ยวมานะลูกนะใส่บิกินี่ เผาๆหน่อยลูกนะ พี่เริ่มทำใจไม่ได้แล้วเว้ย โอ้โหพ่อคุณขอให้ทะลุเป้านะปีหน้าจะได้ไม่ต้องลำบากบวชอีก <laughs> ตั้งใจไปร่วมงานตั้งใจไปร่วมมางานนี้เจอกันขอบคุณมากครับคุณปราณี นะขอบคุณทุกท่านครับ อนุโมทนาบุญแขกจะพอหรือ แขกไม่สนใจครับผมสนใจคนไทยครับขอให้คนไทยมาเยอะเลยครับแขกผมไม่ได้เชิญใครเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยได้ไปเดินพาหุรัดไง ผมเลยไม่ค่อยรู้จักแขกเท่าไหร่ พี่นายน่ารักขอบคุณมากครับไม่มีการ์ดไปได้ไหมได้สิครับ ผมบอกตรงนี้ว่าคนไม่มีการ์ดมาได้เลยไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยไม่มีการ์ดจะไปยังไง ไม่อย่าไปคิดอย่างนั้น เราคือพี่น้องกันมาเลย อย่างน้อย คนที่ผมไม่เคยเจอผมก็จะได้เจอวันบวชนี่แหละ จะได้เจอตัวกันด้วยเจอหน้ากันเจอคุยกันด้วย กับเรียนเชิญศิลปินลิเกทุกท่านและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับใครที่รู้งานบวชผมนะครับวันที่24กินเลี้ยงที่โรงเรียนประชาธิปัตย์รังสิตนะครับ25เช้า7โมงแห่นาคจากบ้านไปวัดแสงสรรคลอง2กราบเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ อุ๊ยน้องคนนี้ใครอะเราเป็น FC เขาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ อะไรอะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเรื่อง สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีน้องน้ำใสด้วยนะครับสวัสดีพี่หมวย นะฮะ สวัสดีเบนซ์ พี่บวช วันที่24กินเลี้ยง24กินเลี้ยง25 25พี่เข้าโบสถ์ว่างมานะ ขอ เสรีขอพรสักหนึ่งเพลงให้พี่หน่อยได้ไหม มาจัดให้พี่หน่อย น้องชาย กว่าจะหมด หัวระบมพอดี ไปลำหน้านาคดีกว่ามาเลยครับสบายมาก เดี๋ยวไปครับพี่ขอบคุณมากน้องชาย นี่ยังไม่ได้บอกพี่แจ็คธนพลยังอะไรไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้บอกพี่เลย เตรียมการ์ดไว้ให้อย่างดีไม่ได้เจอแกเลยไม่ได้บอกแกเลย ไปในฐานะแฟนคลับได้ไหมครับได้ครับมาในไม่ใช่ไม่ต้องเป็นแฟนไม่ต้องขับก็มาได้ครับ บวชจริงมีบวชใส่ถ่านด้วยเหรอ อะไรพี่หมวยไปเล่นอะไรเนี่ย ไปนั่งเล่นกับลูกไป บวชจริงเหรอพี่นายจริงครับน้องชาย เฮ้ยพี่น้องชายหรือพี่ชายวะ จริงครับจริงครับจริงจริงผมบวชจริงๆ เนี่ยพรุ่งนี้ผมโกนหัวแล้ว พรุ่งนี้ผมโกนหัวแล้วพี่แม็กซ์สวัสดีครับพี่แม็กซ์พี่ชายอย่าลืมงานผมนะ ต้องมางานผมนะ พี่ไม่มานี่ผมโกรธเลยนะ พี่เป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการดนตรีไทยที่ผมเคารพนับถือนะอย่าไม่มานะ สวัสดีค่ะ บ้านราชันคงไป เช้า25แน่นอนขอบคุณมาก น้องรัก อย่ามาถามบวชเหรอผมโทรหาพี่แล้วอย่ามาพูดจากับผมแบบนี้พี่แม็ก FC น้องนายแฟนคลับลิเกจ้ายุทธยายุ้ยขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณยุ้ยนะฮะก็ มาร่วมงานบุญงานบวชกันเนาะ ซีซั่น1ซีซั่น2มางานพี่ด้วยไหม ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันตก มันไม่ตกมันตรงกับงานคอนเสิร์ตที่จังหวัดพัทลุงครับน้องๆอาจจะไม่ได้มากัน อาจจะมาร่วมทำบุญกันวันหลังจากวันนั้นแล้วอะไรเงี้ยวัดอยู่ตรงไหนวัดอยู่ตรงคลองสองธัญญะครับผม คลองสอง search ในเน็ตเลยครับเขียนว่าวัดแสงสรรคลองสองธัญบุรีเดี๋ยวมันพาพี่ๆมาเลย เนาะ รังสิตแถวไหนคลองสองครับคลองสอง คลองสองธัญญะเลยครับ รังสิตแถวไหนนี่คืออะไรวัดหรือว่าบวชกินเลี้ยงพี่ถ้ากินเลี้ยงเนี่ยอยู่พี่ search เน็ตว่า โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์ อนุชาพี่เกมแล้วไอทิศอ้าว <laughs> ผู้ใหญ่ สวัสดีครับใบเกมสิผู้ใหญ่ไม่มีอะไรให้เกมผู้ใหญ่น่ารักจะตาย สวัสดีน้องบูมน้องรักด้วยนะฮะน้องบูมอย่าลืมบอกยายกับแม่นะ ร่วมงานบุญกัน ใช่เดี๋ยวโกนเอ้ยผมบอกแล้วไงผมนี่ไม่โกนเดี๋ยวจะใช้แหนบถอนเอาทีละเส้นนี่ไง กินเลี้ยงก็กินเลี้ยง6 โมงเย็นลูกแต่ถ้าบวชก็บวชตอนเช้า7 โมง ใส่บาตร <coughs> คุณน้ำเย็นบอกว่า เวลาใส่บาตรถอดรองเท้าใส่ได้ไหมมึงจะบ้าเหรอใส่บาตรพระมึงก็เอาข้าวอะไรใส่มึงเอารองเท้ามาใส่ได้ยังไง บาตรของสูงไอ้นี่นี่ <coughs> สวัสดีพี่บอลเชิญยิ้มด้วยนะครับ คุยกับใคร พี่บอลจ๋าสวัสดีครับ คุยกับคนในนี้เหรอพี่ก็คือมาบอกงานบวชเขาด้วยไง มาบอกงานบวชว่าแบบจะบวชอะไรเงี้ยตลกเนาะ แต่ตลกไม่เท่าพี่หรอก ผมมีอะไรจะบอกผมพูดเลยนะพี่บอล ผมพูดแล้วนะ อะไรอยู่ในปากฟันพี่ฟันครับ ไม่ใช่กระดูกหมา พี่บอลผมพูดเลยนะแล้วผมกะจะไปให้แขกเซอร์ไพรส์ในงานผมบอกเลยแล้วกัน คือวันผมบวชพรุ่งนี้กินเลี้ยงนะครับ ท่านจะได้ดู ตลกทีมบริษัทฮาไม่จำกัด ทั้งวงนะครับพี่ชายผมพี่บอลเอามาช่วยนะครับ ผมบอกเลย <laughs> หนูท่องได้แล้วหนูท่องได้แล้วพี่ชายหนูท่องได้แล้วสวัสดีพี่กว้างด้วยนะครับหนูท่องแล้วหนูท่องทุกคืนแหละ ท่องทุกวันเลยนอนทั้งฟังทั้งท่องเลยพี่หนูท่องได้แล้วรับรองอุปชาไม่เหนื่อยกับหนู หนูท่องได้แล้ว สวัสดีพี่ปุ้นมาบวชผมด้วยนะพี่ปุ้นนะ บ้านพยุงศิลป์นี่ทิ้งผมไม่ได้ผมบอกแค่นี้นะ วงดนตรีปี่พาทย์พยุงศิลป์นี่ ไม่ได้เลยนะ สวัสดีพี่จอยครับ พี่จอยอย่าลืมมาถ้ามากินเลี้ยงมาอย่าลืมมากินเลี้ยงด้วยนะกินเลี้ยงด้วยแล้วมาบวชหนูด้วยนะ คุณ นาริศรา นะครับผมบวชนานไหมนะ15 วันครับ ติดงานแหม ผมนี่ซื้อหวยไม่ถูกพี่บอกว่าพี่ติดงาน ไม่เป็นไรพี่มาเล่นคนเดียวก็ได้น้องรอเดี๋ยวน้องให้วงรอ พี่มาคนเดียวผมว่าปลื้มใจแล้วเอาพ่อมาระเบิดมานี่ก็ได้นะ มา โปให้น้อง กลับมาเที่ยงคืน <laughs> เดี๋ยวผมเล่นรอถึงตี 2อ่ะ เดี๋ยวผมนอนรอก็ได้อ่ะ รอพี่อ่ะผมรอพี่อ่ะ รองานเข้าอยู่ค่ะ รองานเข้าอยู่ค่ะ รองานเข้าคืออะไร พี่จอย ไม่ต้องรองานเข้าไม่ต้องรับงานแล้ว ติดทีวี3สัญจร ก็ไม่เป็นไรพี่ติดงานน้องก็ไม่เคยว่า น้องกับพี่สบายๆอยู่แล้ว ใช่ไหม พี่มาได้น้องก็ดีใจ พี่กลับไปน้องก็เศร้า อนุโมทนาบุญโอไปไกลด้วยสัตหีบด้วยชลบุรี3สัญจร2 ทุ่มเขาก็เลิกแล้วก็เมฆก็วิ่งมางานน้องมาเล่นสัก4 ทุ่มก็ทันคนแขกยังรออยู่ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญบวชที่ไหนรังสิตปทุมครับ บวชที่รังสิตปทุมครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะจตุพรขอบคุณมากครับคุณจตุพร ขอบคุณครับ บวชเสร็จจะแต่งเลยเหรอครับยังครับผมยังครับ บวชนานๆจะได้ซึ้งใน รถสองแถวอันแน่มีมุกรถสองแถวไม่ธรรมดา24 25จะได้สดให้ดูไหมก็ อาจจะมีคนในงานไลฟ์นะครับผมว่าแต่ตัวผมคงไม่ได้ไปยืนไลฟ์ฮะ เจ๊เงาไปแน่แล้วพี่ไม่มาเหรอ พี่นาย คุณหอยขมว่าไงครับ ติดตามยุทธการสถานตับอยู่โอ้โหรายการนี้นานมากขอบคุณมากครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญให้แก่ทุกท่านด้วยนะครับกลับเรียนเชิญนะครับอันนี้พูดทิ้งท้ายทีแล้วกันนะครับผม พูดทิ้งท้ายทีนะครับว่าวันที่24คือพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้กินเลี้ยง โกนหัวตอน 11 โมงนะครับที่รังสิต แล้วก็ บ่ายทำขวัญนาคเย็นกินเลี้ยงที่โรงเรียนประชาธิปัตย์นะครับผมกินเลี้ยงที่โรงเรียนประชาธิปัตย์รังสิตนะฮะแล้วก็25ตอนเช้า เข้าโบสถ์นะครับผมเข้าโบสถ์ ไปบวชที่วัดแสงสรรคลอง2รังสิตนะฮะ ธัญบุรีนะครับผมกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับกราบเรียนเชิญทุกท่าน บุญที่ผมบวชนะครับขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านที่ได้มาร่วมงานและที่ไม่ได้มาร่วมงานนะครับผม หลังศึก เจอกันครับกินเลี้ยงแล้วใครจะจ่ายก็ คนที่มานั่งกินนะครับจ่ายทุกคนนะครับผมคนละ300 300 300นั่นแน่เฉียบ รักทุกคนนะครับขอบคุณครับที่รักตลกไทยบ๊ายบาย